วันนี้หลินจะพาไปดู 5 จุดเด่นของ GLA 200 AMG Dynamic 1. เครื่องยนต์เทอร์โบ 1.3 ลิตร แต่แรงเกินคาด ช่วยรีดแรงม้าได้ถึง 163 แรงม้า ขับในเมืองก็คล่อง ขึ้นทางด่วนก็พุ่งแบบไม่ต้องลุ้นเลย 2. ประหยัดน้ำมันกว่าที่คิด เฉลี่ยได้ถึง 15 กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะ 3. ระบบความปลอดภัยเทียบเท่ารุ่นใหญ่ มาพร้อมระบบช่วยเบรกแบบ Active ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน ระบบช่วยเตือนเมื่อมีรถอยู่ในจุดอับสายตา เรียกได้ว่าถึงจะเป็นรุ่นเล็ก แต่ความปลอดภัยครบแน่นอน 4. มีระบบช่วยจอดรถอัตโนมัติ ที่จอดแคบๆจะไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไป แค่กดปุ่มเดียวรถจะช่วยหมุนพวงมาลัยและจอดให้แบบอัตโนมัติเลย 5. หน้าจอคู่แบบ Wide Screen Cockpit เป็นหน้าจอสัมผัสขนาด 10.25 นิ้ว ทั้งจอคนขับและจอกลาง รองรับระบบ MBUX ที่สามารถสั่งงานด้วยเสียง แค่เพียงพูดว่า Hey Mercedes และนี่แหละ GLA 200 AMG Dynamic SUV สไตล์สปอร์ตพรีเมียมที่ครบจบทั้งดีไซน์ แรงและความปลอดภัย อยากให้รีวิวรุ่นไหนต่อ คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ